Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือการจัดพอร์ตการลงทุนเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับโค้งสุดท้ายของปีสำหรับท่านที่สนใจวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับงานนี้จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับเชิญร่วมงานสัมมนาวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในงานนี้ครับพบกับกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับวางแผนภาษีและกองทุนรวมอื่นๆด้วยกว่า หนึ่งพัน กองทุนจาก สิบเก้า บลจ.ชั้นนำครบที่สุดส่งท้ายปีและก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำและคำปรึกษาด้วยนะครับเริ่มต้นลงทุนเพื่อวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ในปีนี้รวมทั้งสำหรับปีหน้าด้วยเริ่มต้นวางแผนใช้เงินน้อยทยอยลงทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ทุกเดือนเริ่มต้น พัน บาทต่อเดือนก็ลงทุนได้แล้วนะครับนอกจากนั้นในงานนี้ครับพบกับสัมมนาเด็ดวิเคราะห์เจาะลึกเคล็ดลับเลือกกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ และอัปเดตภาษีเกณฑ์ใหม่พร้อมพบกับการแนะนำกองทุนเด็ดจากบลจ.
มาให้เลือกลงทุนด้วยนะครับแล้วก็จะมีท็อป ยี่สิบ ผลการดำเนินงานเด่นของกองทุนรวมพิเศษครับลงทุนในงานรับโปรโมชั่นต่างๆสำหรับผู้ลงทุนและรับฟรีหนังสือซีรีส์ชุดกองทุนรวมด้วยงานนี้ครับโค้งสุดท้ายของปีสำหรับท่านที่สนใจวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับงานจะมีครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมเสาร์ สิบเจ็ด และอาทิตย์ สิบแปด ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญชั้น สาม อาคาร บี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกนะครับเดินทางสะดวกด้วย เอ็ม อาร์ ที มาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและมาออกที่ประตู สาม นะครับหรือสนใจจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมิวชวลฟันด์นิวส์ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ค ไทย Mutual Fund ก็ได้นะครับงานนี้จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับและช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมในวันนี้ครับเป็นช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชนครับคุณผู้ฟังครับเงินฝากเผื่อเรียกประชารัฐผู้สูงวัยจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปฝากเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกประชารัฐผู้สูงวัยพร้อมดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสามารถเปิดได้คนละหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับโดยฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านบาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณลุงคุณป้าอย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ออมสิน Call Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับธนาคารออมสินส่งสุขท้ายปีกับ จี เอส บี Home Loan นะครับธนาคารออมสินมอบความพิเศษสำหรับคนอยากมีบ้านกับสินเชื่อเคหะ จี เอส บี Home Loan ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านใหม่สร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือไถ่ถอนจำนองกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเฉลี่ยสามปีแรกเพียง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนอกจากนั้นครับยังมอบความพิเศษให้สำหรับผู้ที่มีบ้านอยู่แล้วแต่ต้องการเปลี่ยนบ้านเป็นเงินไปใช้จ่ายได้ง่ายๆกับสินเชื่อบ้านแลกเงินพบกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเช่นกันเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในสองปีแรกวงเงินกู้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาทผ่อนนานถึง สิบห้า ปีนะครับผ่อนนานถึง สิบห้า ปีนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับธนาคารออมสินนำเสนอเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ดสิบ วัน ดอกเบี้ยสูง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ดอกเบี้ยได้รับยกเว้นภาษี จำกัดผู้ฝากเพียง หนึ่งพันแปดร้อย คน ต้องไปรับใบจองสิทธิ์ภายในงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ เจ็ด ระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ฝากได้ภายในงานหรือทุกสาขาทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสิน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับในช่วงแรกวันนี้มีให้ลุ้นกันอีกเช่นเคยมีให้ลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่ห้าเป็นหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องเที่ยวลาวนะครับน่าเที่ยวครับช่วงนี้เลยรางวัลที่สี่ครับเป็นหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องหาเงินมาเริ่มทำธุรกิจได้ไม่ยากนะครับบอกเคล็ดลับในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนรางวัลที่สามครับเป็นหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องเก่งอสังหาลงแค่หมื่นคืนเป็นล้านรางวัลที่สองครับยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งไปยอนเรื่องทำกำไร พันเปอร์เซ็นต์ ด้วยหุ้น turnaround นะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งเป็นเสื้อโปโล Limited Edition จาก Friday Special Talk สนับสนุนโดย Benz Star Fact อีกหนึ่งรางวัลนะครับรวมห้ารางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินให้วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทและให้ผ่อนนานสูงสุดกี่ปีครับคำถามถามว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินวงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทและให้ผ่อนนานสูงสุดกี่ปีครับระหว่างข้อหนึ่ง สิบปีข้อหนึ่ง สิบปีหรือข้อสอง สิบห้าปีหรือข้อสอง สิบห้าปีถ้าทราบคำตอบแล้วด่วนนะครับส่งคำตอบมาง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อหนึ่ง สิบปีหรือข้อสอง สิบห้าปีตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับลุ้นห้ารางวัลประจำวันนี้นะครับและช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับการเตรียมจะปรับโครงสร้างธุรกิจของปตท.จำกัดมหาชนจะมีความน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับและและคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMBS ประเทศไทยต่อตัวหุ้นของปตท.ด้วยผมเชิญคุณกิติชาญ ศิริสุขอาชา Head of Retail Reserch จากบริษัทหลักทรัพย์ CIMBS นะครับนักวิเคราะห์ระดับมือรางวัลให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกิติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่สละเวลากลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับยินดีครับ
พอดีคุณผู้ฟังที่รักของเราฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า
ครับ
Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ
ครับ
คุณโชติกถามว่าปตท.ปรับโครงสร้างธุรกิจและมีแผนนำ พี ที ที โอ อาร์ เข้าตลาดหลักทรัพย์เอ๊ะจะส่งผลกระทบต่อ พี ที ที แม่อย่างไรในขณะที่ปตท.บอกว่าการตัดสินใจปรับโครงสร้างในครั้งนี้เนี่ยยังถือเป็นขั้นเริ่มต้นเท่านั้นปตท.จะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพลังงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจคณะรัฐมนตรี และที่ประชุมผู้ถือหุ้นปตท.ต่อไปเพื่อจะพิจารณาอนุมัติกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ย้ำว่าเป็นเพียงแผนขั้นต้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เราจะคุยจากนี้ไปเนี่ยอันนี้จะเป็นแผนขั้นต้นในการปรับโครงสร้างของปตท.ผมเริ่มแบบนี้ครับคุณกิติชาญครับ
ครับ
อะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปตท.ตัดสินใจในการเตรียมจะปรับโครงสร้างในครั้งนี้ครับ
ครับเราก็มองว่านะครับเหตุผลที่ปตท.นะครับต้องการที่จะแยกหน่วยธุรกิจนี้ออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสี่ประการนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับโครงสร้างในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้เห็นความโปร่งใสมากขึ้นในการดำเนินธุรกิจนะครับของปตท.เองในธุรกิจค้าปลีกและก็ธุรกิจน้ำมันเองมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือว่าทางด้านของปตท.เองก็จะเป็น
ครับ อืม
holding company นะครับก็คือเป็นบริษัทแม่ที่คอยถือหุ้นของบริษัทลูก
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็มีการจัดในเรื่องของโครงสร้างให้เห็นชัดเจนเลยว่าแต่ละบริษัทลูกของเขาเนี่ยก็จะมีธุรกิจที่เป็น core business ชัดเจนเพราะฉะนั้น โอ อาร์ ตัวนี้เนี่ย พี ที โอ อาร์ ก็จะเป็นธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก
อืม
นะก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเลยให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือถ้าเรามามองการจดทะเบียนตัว
ครับ
พี ที โอ อาร์ เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจของปตท.ให้มันมากขึ้นด้วยพูดง่ายๆเลยว่ามันจะช่วยในการ unlock value ของตัวธุรกิจค้าปลีกซึ่งถ้าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยนะครับโดยปกติในตลาดบ้านเราก็จะเทรดที่ประมาณซื้อขายที่ประมาณ พี อี สามสิบ เท่านะฮะ
พีอี สามสิบ เท่านี่เป็นค่าเฉลี่ยของธุรกิจค้าปลีกในตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับ ใช่ครับแต่ว่าปตท.เองเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าปกติก็จะซื้อขายอยู่
ครับ
พี อี ประมาณนี้ห้าสิบ เท่าเต็มที่นะเพราะมันถือเป็นตัวสินค้าโภคภัณฑ์ก็น่าจะมีราคาผันผวนตามราคาตลาดโลก
ครับ
นะฮะในเรื่องของน้ำมันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำให้ถ้าออกมาจดทะเบียนชัดเจนนะครับก็น่าจะได้ valuation หรือว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ส่วนประเด็นที่สามก็คือการเอาเข้ามาจดทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นการซื้อขายนะครับตัวหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแม่เองนะคือพี
ครับ
ที ที เองหรือ พี ที ที โอ อาร์ ด้วยนะครับเพราะแน่นอนเลยว่าโดยปกติการปรับโครงสร้างลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ผู้ถือหุ้นเดิมคือผู้ถือหุ้นของปตท.ก็อาจจะมีลักษณะของสิทธิ์นะที่เรียกว่า
อืม
preemptive right นะฮะก็คือสิทธิ์ที่จะจองซื้อหุ้นนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือการปรับโครงสร้างนะครับของธุรกิจเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการกำกับดูแลบริหารเนี่ยในเครือของปตท.เองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคือมีความชัดเจนไปเลยว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็จะมีธุรกิจของตัวเองแล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจแล้วก็มีแผนการเติบโตไปได้ในอนาคตที่ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ คือตัวแม่ก็จะเป็น holding company เต็มตัวเลย
ใช่ครับ
นะไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าถือหุ้นในบริษัทลูกเป็นหลักนะครับ
ครับ
ลูกแต่ละบริษัทก็จะเป็น flagship ในธุรกิจแต่ละด้านของปตท.นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้ผมขยับมาดูตัวโครงสร้างของทาง พี ที ที โอ อาร์ หรือปตท.น้ำมันและการค้าปลีกตามโครงสร้างใหม่เนี่ยนะครับมันจะครอบคลุมธุรกิจของปตท.เดิมเอาไว้แค่ไหนยังไงบ้างครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ครับ ครับก็ โครงสร้างธุรกิจใหม่ตัวนี้นะครับก็น่าจะประกอบไปด้วยห้าส่วนหลักๆนะครับซึ่งใช่ครับห้าส่วนซึ่งทั้งหมดจะมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้นนะครับประมาณเกือบๆ
ห้าส่วนเลย
สามหมื่น ล้านบาท
อื้อหือ
นะครับที่ พีที ที จะแยกออกมาจดทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
part ที่หนึ่งนะครับส่วนที่หนึ่งเลยคือสถานีบริการน้ำมันในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศครับอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปั๊มในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะเอาเข้ามาจดทะเบียนภายใต้ พี ที ที โอ อาร์
โครงสร้างใหม่ก็จะมาอยู่ใต้ พี ที ที โอ อาร์
ใช่ครับ
อืม
นะครับตัวที่สองนะครับส่วนที่สองก็คือตัวของตัวยอดขายน้ำมันและปิโตรเลียมเชิงพาณิชย์นะครับก็คือ business to business
ครับ
นะก็คือพูดง่ายเลยว่าธุรกิจที่เขามีการค้าน้ำมันที่ไม่ได้เป็นค้าปลีกหน้าสถานีบริการน้ำมัน
ครับ
นะครับก็คือเป็นการค้าส่งตัวน้ำมันแบบ wholesale นะครับ
ให้กับลูกค้ารายใหญ่
อ่าถูกต้องครับนะก็จะเป็นตัวนี้ก็แยกมาด้วยคือพูดง่ายว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันก็จะแยกมาชัดเจนเลย
ครับ
ส่วนที่สามนะครับก็คือธุรกิจที่เรียกว่า non oil
Non oil
นะครับ non oil ในที่นี้ก็คือชัดเจนเลยก็คือว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัวการค้าหรือ shop ต่างๆในปั๊มน้ำมันของเขาเองเช่นตัวคาเฟ่อเมซอนนะครับ
กาแฟคาเฟ่อเมซอน
อ่าครับจิฟฟี่นะครับช็อปจิฟฟี่นะฮะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่เขามีการไปทำ
ครับ อืม
operate อยู่ในภายใต้ของตัวปั๊มปตท.นะครับ
ครับ
แล้วก็แฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
นะครับธุรกิจที่สี่นะครับก็คือธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานแล้วก็ศูนย์บริการนะครับแล้วก็ธุรกิจสุดท้ายคือท่อส่งน้ำมันนะของของตัวที่ปตท.ถือหุ้นอยู่ก็จะแยกออกมาอยู่ในตัว
ท่อส่งน้ำมัน ครับ
พี ที ที โอ อาร์ ด้วยเป็นห้าธุรกิจหลักที่แยกออกมานะครับในตัว
ครับ
โอ อาร์ นะครับ
โอ้โหถ้าเกิดว่ามองแล้วเนี่ยจะเห็นว่านี่คือต้องบอกว่าห้าฐานอันแข็งแกร่ง
ครับ
ของทาง พี ที ที โอ อาร์ นะครับ
ครับ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกตามโครงสร้างใหม่นะครับดูโครงสร้างใหม่แล้วถือว่าแน่นไหม
ครับ ครับ ก็จริงๆคือเราดูง่ายๆเลยครับว่าธุรกิจทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในด้านของตัว อี บิท ดา นะครับหรือว่ากำไรที่เป็นเงินสดนะฮะของธุรกิจทั้งห้าส่วนเนี่ยเอามาประกอบกันเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ทำ อี บิท ดา หรือกำไรที่เป็นเงินสดให้กับปตท.ได้อยู่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ของกำไรรวมนะของปตท.ทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับซึ่งเราดูงวดเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะเห็นว่าในด้านของตัว
อืม
อี บิท ดา เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากนักนะครับถ้าเทียบถึงในแง่ของสัดส่วนทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูโครงสร้างที่ชัดเจนของตัวปตท.เองเราจะเห็นได้ว่านะครับธุรกิจน้ำมันถือว่าทำรายได้เยอะแต่กำไรไม่มากนัก
ครับ อ่า
นะธุรกิจก๊าซรายได้ไม่เยอะมากนักแต่กำไรเยอะ
ครับ
นะครับส่วนธุรกิจทางด้านของตัวค้าปลีกอาจจะถือได้ว่ายังเป็นช่วงเฟสเริ่มต้นอยู่
อืม
นะครับคือยังมีทางด้านของตัวธุรกิจค้าปลีกของปตท.ไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็
แต่แต่อนาคตค่อนข้างสดใสใช่ไหมครับปลีกอ่ะ
อ่าสดใสครับก็เราอย่างที่เห็นนะฮะไม่กี่ปีที่ผ่านมาคาเฟ่เมซอนฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเราก็จะเห็นนะว่าโอ้โหไปที่ไหนตอนนี้ไม่ต้องไปตามปั๊มนะครับตามห้างสรรพสินค้า
อ่า ครับ
ตาม shopping mall ต่างๆเนี่ยมีอเมซอนไปวางขายเต็มไปหมดเลย
ผมเนี่ยขาประจำคาเฟ่อเมซอน
ครับ อ่าเนี่ยฮะเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสเติบโตได้เยอะเราเห็นชัดเจนแล้วว่าธุรกิจที่อาจจะด้วย unit นะฮะคือหมายถึงว่าราคาต่อหน่วยเนี่ยแก้วหนึ่งสี่ห้าสิบบาทไม่เยอะมากนักแต่สามารถ
ครับ
ทำกำไรระดับพันล้านให้กับปตท.ได้เนี่ยนะครับไม่ธรรมดา
อืม ครับ
นะครับโอกาสเติบโตค่อนข้างจะมีสูงเลยนะครับครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มไปได้ดีนะครับสำหรับค้าปลีกนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เอาละครับมาถึงบรรทัดนี้แล้วอยากให้คุณกิติชาญช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับว่า สำหรับโครงสร้างใหม่ของปตทเนี่ยนะครับ ก็คือต่อไปปตทก็จะกลายเป็น holding company เต็มตัว
ครับ
แล้วก็จะมีการแยกธุรกิจน้ำมันและก็ค้าปลีกมาอยู่ภายใต้บริษัท พี ที ที โอ อาร์ นะครับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกเนี่ยตามโครงสร้างนี้เนี่ยมันจะดีต่อตัวลูกคือ
ครับ ครับ
พี ที ที โอ อาร์ ยังไง และมันจะส่งผลกระทบดีแค่ไหนต่อตัวแม่ก็คือปตทจำกัดมหาชนครับ คุณกิติชาญ
ครับก็ง่ายๆครับก็คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเรามองง่ายๆว่าถ้า พี ที ที โอ อาร์ ออกมาจดทะเบียนแล้วที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าห้าธุรกิจออกมานะครับมาดำเนินธุรกิจตามแนวทางที่เขามีการตั้ง
ครับ
flagship ไว้ให้เนี่ยนะครับก็จะเห็นความชัดเจนในการบริหารงานมากขึ้นนะฮะพูดง่ายๆแล้วว่าเราก็จะมองเป้าหมายนะครับของตัวบริษัทเนี่ยเป็นตัวหลักนะจากเดิมที่อาจจะมองเป้าหมายของตัว
อืม ครับ
Holding Company หรือปตทเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นก็คือเขาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องขยายนะครับในด้านของตัวช็อปหรือว่าในด้านของร้านค้ากาแฟคาเฟ่อเมซอนมากนักนะครับก็คืออาจจะรอให้มีปั๊มขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะมีการขยายในตัวของคาเฟ่อเมซอนหรือธุรกิจค้าปลีกเพิ่มออกไปแต่ว่าถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนเลยว่าเขาจะต้องมีการแข่งขันนะครับกับตัว
อืม ครับ อืม ครับ
flagship ตัวอื่นในธุรกิจของปตทอย่างน้อยๆเลยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้มันจะมีผู้ถือหุ้นนะฮะที่เข้ามาเป็นคนคอย
อืม
recheck นะฮะดูว่าเอ๊ะที่คุณสัญญากับผู้ถือหุ้นไว้นะฮะที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยทำได้หรือไม่ได้นะครับนักวิเคราะห์ก็ต้องเข้ามาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะ
ครับ เออ ครับ
งบการเงินของคุณเนี่ยนะครับมันทำได้ตามที่คุณคาดไว้ไหมนะครับดีหรือแย่กว่าคาดหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
นี่มันก็จะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ พี ที ที โอ อาร์ นะครับ ต้องทำให้ได้ตามเป้า
ครับ อ่าถูกต้อง
แล้วก็ต้องทะยานไปข้างหน้าอย่างเต็มรูปแบบเลย
ใช่ครับ
น่าจับตาว่าจะเป็นตัวผลักดันที่จะทำให้การเติบโตเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
อ่าถูกต้องครับ
ถ้าสามารถทำได้ตามเป้านะครับ
ต้องครับ
แล้วย้อนกลับมายังตัวแม่ ปตท.จำกัดมหาชนตัว พี ที ที แล้วครับ
ครับก็แน่นอนฮะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าในการนำธุรกิจค้าปลีกของปตทออกมากับธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วย unlock value ก็คือหมายถึงว่าปลดล็อกมูลค่าของตัวกิจการที่มีอยู่ภายใต้ของ
ครับ อืม
holding company
ดีหรือไม่ดี
ฟันธงเลยนะฮะฟันธงก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับเพราะในแง่ของการเอาธุรกิจออกมาแล้วได้มูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นแน่นอนแล้วในทางกลับกันก็ช่วยให้บริษัทแม่เนี่ยนะครับมีในด้านของ
อืม
value ที่มันซ่อนอยู่เนี่ยนะครับมันโดนปลดล็อกออกมามูลค่าของบริษัทแม่เองก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามบริษัทลูกที่เข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
ครับ ทรงของ พี ที ที ที่จะเป็นเพียง Holding Company อย่างเดียวเนี่ยจะดีกว่าเดิมไหม
ครับ จริงๆ คือเวลาเราประเมินตัว พี ที ที นะครับเราก็จะประเมินด้วย sum of the parts อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามูลค่าของ โอ อาร์ เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากการเอามาจดทะเบียนเนี่ยแน่นอนเลยว่า
ครับ
พี ที ที ที่เป็น holding company ก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ
ลูกดีแม่ก็ดีไปด้วย
ใช่ครับ โดยที่เราประเมินอย่างที่พี่เมื่อกี้เรียนนะฮะว่าถ้า โอ อาร์ เนี่ยได้ พี อี ประมาณ สิบสองจุดห้า เท่า
ครับ
เราคิดว่านะครับตัวนี้ พี ที โอ อาร์ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับปตทนะครับยี่สิบถึงห้าสิบ
อืม
บาท
ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลย
ใช่ครับ
นี่คือมูลค่าเพิ่มที่ปตท.จะได้ถ้า พี ที ที โอ อาร์ ตัวลูกเข้าตลาดตามโครงสร้างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ยี่สิบถึงห้าสิบบาทนี่ต้องเทียบกับราคาที่เหมาะสมที่
อื้อหือ
สี่ร้อยสอง บาทนะครับ
ครับ
ไม่ใช่กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นนะฮะแต่อันนี้คือกรณีที่เราบอกว่ามูลค่าจะเพิ่มสูงขึ้นก็คือช่วยเพิ่มมูลค่าได้ประมาณ
อ่า
ห้า ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับเอาละครับคำแนะนำอย่างเป็นทางการ
ครับ
recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMBS ต่อกรณีนี้ตกลง recommend ซื้อถือหรือขายหุ้นของปตท.ตามการเตรียมปรับโครงสร้างใหม่โครงสร้างนี้ครับ
ครับก็แนะนำซื้อนะครับ
อืมยังคงแนะนำซื้อปตท.นะครับ
ครับ ครับผม
ราคาเป้าหมายครับ
สี่ร้อยสองบาทครับ
recommend ซื้อปตท.จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายสี่ร้อยสองบาทนะครับ
ครับผม
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
จริงๆราคาช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีการปรับขึ้นมาตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีการพุ่งขึ้นมาเพราะว่าโอเปกเองเนี่ยมีการตกลงลดกำลังการผลิตได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าราคาในช่วงสั้นอาจจะตอบรับกับในแง่ของตัวประเด็นดังกล่าวพอสมควรแล้วนะครับก็ก็คือระยะสั้นอาจจะรอให้ราคาหุ้นเนี่ยทยอยอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาแถวๆประมาณสามร้อยห้าสิบบาทแล้วค่อยเข้าซื้อน่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ
ครับ ครับรอให้หุ้นปตท.ถอยลงมาแถวๆสามร้อยห้าสิบบาทเมื่อไหร่นี่เป็นระดับราคาที่เหมาะสมในการทยอยเก็บทยอยเข้าซื้อ
ครับ ครับ
ปตท.จำกัดมหาชนที่ราคาแถวๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม
นะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากปตท.ตัวแม่ขอหุ้นในกลุ่มปตท.ที่โดดเด่นอีกสักตัวหนึ่งทิ้งท้ายเอาไว้ในช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ ครับก็ถ้าในกลุ่มอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พี ที ที อี พีนะครับ
ตัวปตท.สผ.เหรอครับ
ครับผม
เพราะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนนะครับว่าตอนนี้ โอเปก เนี่ยตกลงลดกำลังการผลิตได้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางด้านของกลุ่ม non OPEC เองนะครับกลุ่ม non OPEC ก็กำลังจะตกลงลดกำลังการผลิตประมาณ เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะฮะรวมๆแล้วน่าจะตกประมาณ สอง ล้านบาร์เรลต่อวันที่กำลังการผลิตจะลดลงไปพูดง่ายๆว่า
อืม
supply ในปีหน้าน่าจะหายไปประมาณเกือบ สอง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับจากในด้านของ
ครับ
supply ต่อวันก็อยู่ประมาณ เก้าสิบห้า ล้านบาร์เรลต่อวันพูดง่ายๆหายไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้าหายไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับในด้านของ supply ที่หายไปเมื่อบวกกับ demand ที่น่าจะดีขึ้นนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะจาก
อืม ครับ
ปีนี้เนี่ยราคาน้ำมันอาจจะ trade อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับปีหน้าก็จะยกระดับไป
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญซึ่งถ้ายกระดับขึ้นอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าดีกับราคาขายของปตท.สผ.แน่ๆนะครับ
ดีกับทางต้นน้ำอย่างปตท.สผ.นะครับ
ใช่ครับ
recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMBS ซื้อถือหรือขายหุ้นของปตท.สผ.ครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
อ่าเก้าสิบแปดบาทครับ
recommend ซื้อปตท.สผ.จำกัดมหาชนให้ราคาเป้าหมายไว้ที่เก้าสิบแปดบาท
ครับ ครับ
เก้าสิบแปดบาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
ผมคิดว่าถ้าราคาลงมาปรับฐานลงมาแถวๆแปดสิบห้าบาทน่าสนใจเข้าซื้อนะครับ
ถ้าราคาปตท.สผ.ลงมาแถวแถวแปดสิบห้าบาทเป็นระดับราคาที่เหมาะสมในการทยอยเก็บได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
สำหรับปตท.สผ.จำกัดมหาชนนะครับ
ครับแต่ว่าปกติแล้วเราก็จะไม่ถือซื้อปตทกับปตทสผร่วมกันนะครับก็คือ
เขาจะซื้อตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าปตทก็เป็นบริษัทแม่ถือสผอยู่แล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาราคาไปก็ไปพร้อมกันนะฮะถ้าซื้อพร้อมกันมันจะไม่เป็นการกระจายความเสี่ยงแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันดีทั้งคู่พร้อมๆกันนะก็เลยคิดว่าทั้งสองตัวน่าสนใจแต่ว่าเลือกตัวเดียวหนึ่งก็พอนะครับ
อ่า อ่า ครับ อ่าน่าสนใจทั้งคู่แต่ถ้าจะลงทุนก็ขอให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
จะเลือกลูกหรือจะเลือกแม่ก็ได้นะครับ
ครับผม
นะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมจะฝากบอกไปยังผู้ลงทุนที่ชื่นชอบหุ้นในกลุ่มพลังงานครับ
ครับ ครับ ครับก็ยัง ตัว พี ที ที โอ อาร์ นะครับก็คงต้องผ่านกระบวนการอีกพอสมควรนะครับก็อาจจะเข้าจดทะเบียนได้ก็อาจจะเป็นปลายปีหน้านะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นปีสิบแปด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีการเก็งกำไรในเรื่องประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าในระยะสั้นๆนี้นะหรือหกเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนมากนัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยก็น่าจะไปเห็นกันอีกทีหนึ่งก็คือน่าจะเป็นปลายปีหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสนใจที่จะลงทุนนะครับในระยะยาวสำหรับการลงทุนในเรื่องของกลุ่มพลังงานเนี่ยในช่วงสั้นนี้เราคิดว่าปตท.สผ.น่าจะ perform ได้ดีมากกว่าแต่ว่าถ้าต้องการมองในแง่ของการ
อืม
spin off ธุรกิจมาเป็น พี ที ที โอ อาร์ ในปลายปีหน้าหรือว่าในต้นปีสิบแปดเนี่ยนะครับก็ปตท.ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่จะเล่นในเรื่องของการเก็งกำไรในประเด็นนี้นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็เคลียร์มากๆเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณกิติชาญครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณกิติชาญ ศิริสุขอาชา Head of Retail Reserch จากบริษัทหลักทรัพย์ CIMBS นะครับมาวิเคราะห์ถึงการเตรียมปรับโครงสร้างธุรกิจของปตท.จำกัดมหาชนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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 